ความฝันที่เห็นเต่ากำลังบอกใบ้ถึงโชคก้อนโตที่กำลังคืบคลานเข้ามา หรือเป็นสัญญาณเตือนให้เราก้าวเดินช้าลงกันแน่คะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tip Talk Together ที่ที่เราจะพาคุณท่องไปในโลกแห่งความฝันที่ซับซ้อน และน่าค้นหา การฝันเห็นเต่า สัตว์ที่ดูสุขุมและอายุยืนยาว เป็นความฝันที่หลายคนรู้สึกดีเมื่อตื่นขึ้นมา แต่เบื้องหลังความเชื่องช้านั้น อาจซ่อนคำทำนายที่พลิกชีวิตคุณอยู่ก็เป็นได้ค่ะ คลิปนี้จะเจาะลึกทุกแง่มุมของการฝันเห็นเต่า ดูจบครบในที่เดียวแน่นอนค่ะ เราจะไปดูกันตั้งแต่ความหมายโดยรวม คำทำนายตามลักษณะต่างๆในฝัน ความหมายในด้านความรัก การงาน สุขภาพ และที่ขาดไม่ได้ เลขเด็ดนำโชคท้ายคลิปค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายภาพรวมกันก่อนนะคะ เต่าคือสัญลักษณ์ของความมีอายุยืนยาว ความอดทน ความมั่นคง และสติปัญญาค่ะ กระดองที่แข็งแกร่งของมันก็เปรียบเสมือนเกราะป้องกันภัย ดังนั้น ในทางจิตวิทยา การฝันเห็นเต่าจึงหมายถึงความต้องการความมั่นคง หรือการที่คุณกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่มั่นคง และที่สำคัญ ตามตำราทำนายฝันของไทยโบราณ การฝันเห็นเต่าถือเป็นมหาโชคเลยค่ะ เป็นลางดีที่บ่งบอกว่า คุณกำลังจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ มีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูน และมีสุขภาพที่แข็งแรงยืนยาวค่ะ ทีนี้ ความหมายก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกตามรายละเอียดในฝันนะคะ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าค่ะ ถ้าฝันว่าเห็นเต่ากำลังเดินอยู่บนบก นี่คือสัญญาณว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่จะประสบความสำเร็จค่ะ อาจจะช้าหน่อย แต่รับรองว่าถึงเส้นชัยอย่างสวยงามแน่นอน ถ้าฝันว่าเห็นเต่าว่ายอยู่ในน้ำ ชีวิตของคุณช่วงนี้จะราบรื่น คล่องตัว ปัญหาต่างๆ จะคลี่คลายไปได้ด้วยดี เหมือนเต่าที่ว่ายน้ำอย่างสบายใจเลยค่ะ ถ้าฝันว่าได้จับเต่า หรืออุ้มเต่า เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนโตได้เลยค่ะ นี่คือลางบอกเหตุที่ชัดเจนที่สุดว่า คุณกำลังจะมีโชคด้านการเงิน จะได้จับเงินก้อนใหญ่ในเร็ววันนี้ แต่ถ้าฝันว่าโดนเต่ากัด อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจหมายถึงโชคลาภที่ได้มา อาจมีเรื่องเดือดร้อนตามมาทีหลัง หรืออาจมีคนใกล้ตัวนำเรื่องไม่สบายใจมาให้ค่ะ และที่ต้องระวังที่สุด คือฝันว่าได้กินเนื้อเต่า โบราณถือว่าเป็นลางร้ายค่ะ ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วความฝันนี้จะส่งผลกับชีวิตจริงในด้านต่างๆของเรายังไงบ้างนะ มาดูกันค่ะ ด้านความรักสำหรับคนโสด มีเกณฑ์จะได้พบรักกับคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ อบอุ่น มั่นคง หรืออาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า ความสัมพันธ์จะค่อยๆเป็นค่อยไป แต่ยืนยาวมากค่ะ ส่วนคนมีคู่ ความรักจะอยู่ในช่วงที่สงบสุขและมั่นคง ไม่มีเรื่องวุ่นวายใจ เป็นความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งค่ะ ด้านการงานการเงิน นี่คือด้านที่โดดเด่นที่สุดเลยนะคะ การงานจะมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ส่วนการเงินนั้นยอดเยี่ยมมากๆ มีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงดวง หรือได้ผลกำไรจากการลงทุนเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ ด้านสุขภาพ เป็นความฝันที่ส่งเสริมเรื่องสุขภาพโดยตรงเลยค่ะ หมายถึงการมีอายุยืนยาว หากใครเจ็บป่วยอยู่ก็จะทุเลาและหายดีในเร็ววัน เป็นสัญญาณที่ดีมากๆ แล้วก็มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะคะ เลขนำโชคจากความฝันสำหรับการฝันเห็นเต่า สัตว์สี่เท้า สัญลักษณ์ของโชคลาภ เลขที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือ เลขเด่น สี่ เลขรอง สี่หนึ่ง สี่สาม สามสี่ สี่สี่หนึ่ง ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ แต่ก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ เนื่องจากฝันนี้เป็นฝันที่ดีมากๆ เราจึงจะเน้นไปที่วิธีเสริมดวงให้ปังยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ วิธีเสริมดวง เมื่อฝันดี วิธีที่ดีที่สุดในการรับโชคจากความฝันนี้ คือการไปทำบุญที่เกี่ยวกับการให้ชีวิต เช่น การปล่อยปลา โดยเฉพาะการปล่อยเต่าจะตรงที่สุดเลยค่ะ หรืออาจจะบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาล หรือบ้านพักคนชรา เพื่อเสริมดวงชะตาด้านสุขภาพ และอายุยืนยาวให้กับตัวเราและครอบครัว วิธีแก้เคล็ด หากฝันร้าย เช่น โดนเต่ากัด ให้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร หรือทำทานกับสัตว์จรจัด เพื่อเป็น
การลดทอนเคราะห์กรรมจากหนักให้เป็นเบา
ค่ะ สรุปแล้ว การฝันเห็นเต่าส่วนใหญ่ เป็นนิมิตอันดีงาม ที่นำมาซึ่งโชคลาภ ความสำเร็จที่มั่นคง และสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สุดท้ายนี้ ไม่ว่าคำทำนายจะเป็นอย่างไร อยากให้ทุกคนลองนึกถึงคุณสมบัติของเต่าดูนะคะ ความฝันนี้อาจจะกำลังบอกคุณว่า ให้อดทนและก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมีสติและมั่นคง เพราะบางครั้งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็ไม่ได้มาในชั่วข้ามคืน แต่มาจากการเดินทางที่อดทน และไม่ยอมแพ้ของเรานั่นเองค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยฝันเห็นเต่ากันบ้างไหมคะ ในฝันน้องเต่ากำลังทำอะไรอยู่ คอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ และครั้งหน้าอยากให้เราเจาะลึกความฝัน เรื่องอะไรบอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้คืนนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ